สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาล 3 กับคุณครูเจนอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยปริมาตรน้ำหนักนะคะ กิจกรรมการเรียนรู้ 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ 2. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ค่ะ เรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนเลยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ
Aram sam sam, aram sam sam, goli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, goli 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 ram sam sam, Arabi Arabi, goli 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 ram sam sam, Arabi Arabi, goli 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 ram sam sam. Aram sam sam, aram sam sam, goli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, goli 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 ram sam sam, Arabi Arabi, goli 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 ram sam sam, Arabi Arabi, goli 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 ram sam sam.
ค่ะเด็กๆคะต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ค่ะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะมาทบทวนนะคะพยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัวนะคะเดี๋ยวเราจะมาออกเสียงนะคะ
กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ฉอฉิ่ง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอเชอ อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอปะตัก อ่านว่าตอ ฐอฐาน อ่านว่าถอ ทอนางมณโฑ อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเณร อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ทอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ ภอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ ศอศาลา อ่านว่าสอ สอฤๅษี อ่านว่าสอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ลอจุฬา อ่านว่าลอ ออ่าง อ่านว่าอ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ
ค่ะเด็กๆคะเป็นยังไงบ้างคะ คนไหนนะคะที่ยังจำไม่ได้นะคะ ก็สามารถเปิดย้อนกลับไปดูนะคะ แล้วก็อ่านทบทวนได้นะคะ ค่ะต่อมานะคะเป็นกิจกรรมจินตคณิตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนนะคะ การบวกลบเลขนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้ง ในการสอนบวกลบเลขโดยการใช้นิ้วมือ แบบจินตคณิตอันซันกันนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนที่เราจะไปบวกลบเลข 6 ถึง 9 กัน มือซ้าย อยู่ฝั่งนี้นะคะ มือซ้ายเท่ากับหลัก 10 มือขวาเท่ากับหลักหน่วย คราวนี้เราจะบวกลบเลข1ถึง4เลข1ถึง4ก็คือ4นิ้วข้างบนนี้นะคะ อย่างเช่น 1 บวก3 ลบ4 บวก4คำตอบคือ4เรามาลองหลัก10กันบ้างนะคะ อย่างเช่น10บวก30ลบ40บวก40คำตอบคือ40คราวนี้เราลองมาทบทวนการบวกลบเลข ที่เพิ่มเลข5ขึ้นมา เลข5คือนิ้วโป้งแบบนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น 1 บวก5 ลบ5 บวก3คำตอบเท่ากับ4คราวนี้เรามาลองหลัก10กันดูบ้างนะคะ ตัวอย่างเช่น 10 บวก50 เพิ่มนิ้วโป้งขึ้นมา บวก30 ลบ50 คำตอบเท่ากับ40 เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเรามาต่อกันด้วยการบวกลบเลข6ถึง9กัน คราวนี้เราลองมาเพิ่มเลข5ขึ้นมาเลข5อย่าลืมม้วน แบบนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างด้วยกัน อย่างเช่น 4 บวก 5 ให้เพิ่มนิ้วโป้งขึ้นมาเลย และถ้าเราอยากที่จะลบ 5 ก็แค่ลบนิ้วโป้งลงไป คำตอบก็จะเท่ากับ 4 แบบนี้นะคะ คราวนี้มาลองหลัก10กันบ้าง อย่างเช่น 40 บวก 50 เหมือนเดิมเพิ่มนิ้วโป้งขึ้นมา ลบ 50 ก็ลบนิ้วโป้งลงไป คำตอบคือ 40 แบบนี้นะคะ คราวนี้ก่อนที่เราจะไปบวกลบเลข6ถึง9เรามาทบทวนการบวกและการลบว่าเราจะบวกจากทางนิ้วชี้แบบนี้นะคะ และเราจะลบจากทางนิ้วก้อยแบบนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งบวกจากทางนิ้วชี้ ลบจากทางนิ้วก้อยแบบนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าเลข6ประกอบด้วยยังไง เลข6ทำมือแบบนี้นะคะ มีเลข5อย่าลืมม้วนกับ1แบบนี้นะคะ เลข7 ทำแบบนี้นะคะ มีเลข 5 อย่าลืมม้วนกับ 2 แบบนี้นะคะ ต่อไปเลข 8 ทำมือแบบนี้นะคะ มีเลข 5 กับเลข 3 แบบนี้นะคะ ต่อไปเลข 9 ทำมือแบบนี้นะคะ มีเลข 5 อย่าลืมม้วนกับเลข 4 แบบนี้นะคะ คราวนี้เรามาลองบวกลบเลข 6 ถึง 9 ด้วยกันนะคะ ตัวอย่างเช่น 1 บวก 6 ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะบวกขึ้นไป ให้เราเพิ่มนิ้ว 5 อย่าลืมม้วนขึ้นมาก่อน และเพิ่มมาอีก 1 นิ้ว คำตอบคือ 7 แบบนี้นะคะ คราวนี้เราอยากที่จะลบเลข 6 ลงไป ก็เหมือนเดิม ให้เราลบเลข 5 อย่าลืมม้วนลงไปก่อนแบบนี้ และลบเลข 1 ตามมาแบบนี้นะคะ คำตอบคือ 1 แบบนี้ คราวนี้เราลองมาบวกลบกันดูอีกครั้งหนึ่ง โจทย์คือ 1 บวก 6 ลบ 6 บวก 3 คำตอบเท่ากับ 4 แบบนี้นะคะ คราวนี้เราลองมาที่หลัก 10 กันดูบ้าง ตัวอย่างเช่น 10 บวก 60 เหมือนเดิมนะคะ ให้เพิ่มมือ 50 อย่าลืมม้วนมาก่อน และเพิ่มเลข 10 ขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเราอยากจะลบ 60 ลงไป ก็เพียงแค่ลบมือ 50 ลงไปแบบนี้ และมือ 10 ลงไปแบบนี้ คำตอบก็จะได้เท่ากับ 10 แบบนี้ค่ะ ต่อไปลองมาบวกด้วยเลข 7 กันดูบ้างนะคะ ตัวอย่างเช่น 1 บวก 7 เราก็แค่เพิ่ม 5 กับ 2 ขึ้นมา คำตอบคือ 8 ถ้าเราอยากลบเลข 7 ลงไปก็เพียงแค่ลบ 5 และ 2 นิ้วลงไปแบบนี้ คำตอบเท่ากับ 1 มาดูที่หลัก 10 กันดูบ้างนะคะ ตัวอย่างเช่น 10 บวก 70 ก็เพิ่ม 50 กับ 20 ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะลบ 70 ให้เราลบ 50 และลบ 20 ลงไป คำตอบคือ 10 แบบนี้นะคะ ต่อไปเลข 8 เรามาดูการบวกลบเลข 8 ด้วยกัน ตัวอย่างเช่น 1 บวก 8 เราเพิ่ม 5 กับ 3 นิ้วขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะลบเลข 8 ให้เราลบ 5 และลบ 3 นิ้วลงไปแบบนี้นะคะคำตอบคือ 1 นะคะ ต่อไปหลัก 10 ดูบ้างอย่างรวดเร็วนะคะ 10 บวก 80 ก็เพิ่ม 50 กับ 30 ขึ้นมาแบบนี้ และเราอยากจะลบ 80 ก็ลบ 50 กับ 30 แบบนี้คำตอบจะเหลือ 10 แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาบวกลบเลข 9 กันดูบ้าง เลข 9 ง่ายมากๆเลยค่ะ เมื่อเราบอกว่าบวก 9 ก็เพียงแค่บวก 9 ขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเราอยากจะลบ 9 ก็เหมือนเดิม ลบ 5 กับ 4 นิ้วลงไปแบบนี้ เรามาลองหลัก 10 กันดูบ้าง 90 เราก็เพิ่ม 90 ขึ้นมา ลบ 90 ก็ลบ 50 และลบ 40 ลงไปแบบ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จำกันได้หรือยังคะ ต่อไปนะคะ เรามาถึงช่วงใบงานน่ารู้ของเราแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีที่ 3 นะคะ เดือนมีนาคม พ.ศ. 2565 นะคะ วันนี้นะคะ สระอู มีคำว่า งออูงู รออูรู ถออูถู เด็กๆ เขียนงานเสร็จแล้วทุกครั้งอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ เขียนวันที่ด้วยค่ะ ไปงานที่2นะคะ ค่ะ เป็นการบวกลบเลขนะคะ เรามาดูข้อที่1นะคะ 9 ลบ 5 ลบ 2 เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ 2 นั่นเองค่ะ ข้อที่2 9 ลบ 1 ลบ 3 เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ เหลือ 5 นั่นเองค่ะ ข้อที่3 5 บวก 2 ลบ 1 เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ เหลือ 6 นั่นเองค่ะ ข้อที่4 5 บวก 4 ลบ บวก 10 เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ อันนี้เป็นวิธีบวกนะคะ มาดูข้อที่4ใหม่อีกรอบนึงนะคะ 5 บวก 4 บวก 10 รวมแล้วเท่าไหร่คะ 19 นั่นเองค่ะ วิธีบวกนะคะ เราจะแทนด้วย การรวมเข้านะคะ ถ้าเหลือนะคะจะเป็นวิธีลบนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่ 5 ค่ะ 10 บวก 1 บวก 1รวมใช่ไหมคะ รวมเป็นเท่าไหร่คะ 12 นั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ